สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์จากตัวเองให้ฟังนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเป็นไขมันพอกตับ แล้วก็ตับอักเสบ แอล ดี แอล สูงมาก ไปหาคุณหมอ ไปหาคุณหมอให้คุณหมอตรวจให้ คุณหมอบอกว่าเป็นไขมันพอกตับ ป้าก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยมาดูเอ่อเลซิตินของกิฟฟารีน ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย เลซิตินของกิฟฟารีนนี่ดีมาก ป้ากินไปประมาณสักเดือนหนึ่งนะ ไอ้ส่วนที่เจ็บชายโครงหรือว่าท้องอืด ท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย ไม่มีแรง อันนี้หายไปเลย หายไปเลยนะ แล้วเชื่อไหมว่า ป้าก็ทานต่อเนื่อง พอทานต่อเนื่องสุขภาพร่างกายที่ ที่เราเคยเป็นทั้งเมื่อย ทั้งปวด ทั้งเวียนหัว คลื่นไส้อาเจียนเนี่ย มันก็ไม่มีอีกแล้ว เราก็กินมาต่อ ต่อมาเรื่อยๆ จนเดี๋ยวนี้เรียกว่า อ่า ไปหาหมอ ให้คุณหมอตรวจ คุณหมอก็เจาะเลือดเจาะอะไร ท่านยกหัวแม่มือให้เลยว่า โอ้โห สุดยอดเลย เลือดดีมาก เลือดป้าเดี๋ยวนี้ดีทั้งหมดเลย เสียไม่มีเลย แอล ดี แอล ก็ไม่มี ไขมันในเลือดก็ไม่มี ป้าก็ดีใจ ก็เลยบอกเพื่อนๆ หลายๆคนให้ซื้อไปทาน ทุกคนก็บอกว่าทานดีมาก ขนาดลูกค้าซื้อไปทานนะ เขาบอกเขาทานมาห้ากระปุกแล้ว เขาอ่อนเพลียไม่อ่อนเพลียเลย แล้วไขมันพอกตับเขาก็ไม่มีแล้ว แต่เขาก็ยังซื้อทานอยู่ เพราะว่าเขากลัวมันจะเกิดขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากเลยนะ อยากจะบอกพวกเราทุกคน ราคาไม่แพงเลยนะ ขวดหนึ่งเนี่ย หกร้อยแปดสิบบาท แล้วมีตั้งหกสิบเม็ด ทานวันละสองเม็ดเช้าเย็นหลังอาหาร ขอให้พวกเราทุกคนซื้อไปทานเลยนะ ถ้าใครได้ฟังคลิปนี้แล้วซื้อไปทานเลย กล้าการันตีเลยว่าได้ผลจริงๆนะคะ ฝากไว้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วซื้อไปทานนะ สุขภาพร่างกายจะดีมากนะคะ